เรียกศรัทธาแฟนมวย ยอดขุนพล จัดน็อก นักชกเจ้าถิ่น ส่งแชมป์ K หนึ่ง ว่างลงทันที ยอดขุนพลวีรศักดิ์เล็กนักมวยชาวไทยเจ้าของแชมป์ K หนึ่ง รุ่นซูเปอร์ไลท์เวทต้องเข็มขัดกระเด็นจากการที่ไม่สามารถทำน้ำหนักตัวให้อยู่ในพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัม หลังเกินมา หนึ่งร้อย กรัม ทำให้สุดท้ายการชกป้องกันตำแหน่งแชมป์ระหว่างชูอินากากินักชกเจ้าถิ่น ที่สังเวียนโยโกฮามาบันไตที่ประเทศญี่ปุ่น กลายเป็นต้องเปลี่ยนกฎหากนักมวยชาวไทย ชนะเข็มขัดจะว่างลงทันทีแต่หากกำปั้นญี่ปุ่น ชนะจะได้เข็มขัดแชมป์ไปครอง เปิดฉากในยกแรกชูอินากากิอาศัยลูกเตะตัดล่าง และการถีบนำก่อนมีหมัดซ้ายตรงเป็นอาวุธหลัก เข้าโจมตีขณะที่ยอดขุนพลไม่ได้หวั่นเกรงใดๆป้องกันตัวก่อนใช้หมัดขวาหนักๆเล่นงานสวนเป็นระยะ ยกสองนักชกชาวไทยมาเดินลุยมากขึ้นก่อนได้จังหวะเข่าลอย และตามด้วยการต่อยหมัดซ้าย เข้าที่ขมับส่งอินากากิหงายท้องลงไปกองที่พื้นจนสุดท้ายกรรมการยุติการชกไปในที่สุด ด้วยเวลาหนึ่งนาทียี่สิบหก วินาที จากชัยชนะในไฟต์นี้ทำให้เข็มขัดแชมป์ K หนึ่ง รุ่นซูเปอร์ไลท์เวทว่างลงทันที และทำให้ยอดขุนพลวีรศักดิ์เล็กทำสถิติคว้าชัยรวดในศึก K หนึ่ง ห้าไฟต์ติดต่อกัน